เข้าสวน
คล้ายกันเลยอ่ะ
โอ้ย มันร้อนนะเนี่ย เข้ามานี่มาอบผิวพรรณนะเนี่ย มาดูสวนอีกวันนึงก็เบี้ยผักกระถินตีต้นเนี่ย
ขณะที่สถาน
เออ บักเขือก็ขึ้นแล้วนี่ บักเขือก็ขึ้นแล้ว เออ บักม่วงตอนได้แล้วต้น
บ่มีเวลา
ตอนให้มันติดตาให้มันแบบอันนั้นด้วยอุณหภูมิในนี้ 30 กว่านะคะ เหมือนบ้านอีสานเลยค่ะ นี่ก็ยอดบักลาบนี่เนี่ย ยอดบักลำ
มะกำ
มะกำ
อันนั้นสะเดา
อันนั้นสะเดา บักขี้ เออ นี่บักสีดาอีหยังนั่น
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกก็มีแล้ว สิได้กินอยู่ตี้เร่งดาบ
เออ นั่นไงฝรั่ง
อันนี้ดอกแคเฮามาแล้ว ได้ขายหลายรอบแล้ว
เออ
ดอกแคขายหลายรอบ
เพราะว่าหมู่เขาสั่งเบียร์มา เด็ดดอกแค
เออ
เก็บใส่ถุงไว้อยู่
เออ
อุ๊ย มันเยอะมากเลยอ่ะ มันดู
ก็ดีเลย ก็นี่แหละ
สวยนะ
บอกว่ารีบสั่งนะคะ อร่อยค่ะ กำลังอร่อยจังซี่แม่ ต้องขายออกสดๆเลย วันนี้ได้ถุงนึงค่ะ ใครสั่งไวได้ไวค่ะ
มันก็ไม่เอาลงดินเหรอ เอาใส่กระถางเหรอ
เออ ต้องทักส่วนตัวไป
ได้สิ
โอ้ บักถั่วพูก็มีแม่นว่าต้นนี่
ถั่วพูกับมะรุม
เออ ถั่วพูมะรุมนะ เดี๋ยวเอาไป ใครอยากได้ นี่ก็ถั่วพู โอเค เดี๋ยวจะบอก อันนี้มะละกอแขกดำใช่ป่ะ แขกดำ อันนี้บักเขือ มึงบักเขือเปาะบ่
เออ
บักเขือเปาะ โอ้ มึงขายยังไงตุงได้ โอ้ บักไผ่เลิศก็มี โอ้ ได้หลายแล้วเด้ ไอ้ที่กูเอามาให้มา มึงคือเพาะแล้วบ่ ที่กูซื้อมามื้อน่ะ
เพาะแล้วยังไม่งอกนั่นดิ เออ ข้างล่างนั่น ถ้างอกอยู่
โอ้ โอ้ นี่เหรอที่ซื้อมา
เมล็ดเขาบ่แน่ใจนะ เพราะว่าธรรมดาบักถั่วมันงอกง่ายนะ แต่ว่านี่จ้ะ
อ๋อ อันนี้ไง บักนาว บักนาวบ้านเฮาหรือบักนาวญี่ปุ่น
นาวแป้น
นาวแป้น
บ้านเฮาเลย
อุ้ย อู้ได้เลยต้น
ไอ้ถ่ายรูปผักแป้นไปเลยนั่น บอกหมู่ไป
เออ
อยู่ข้างบนน่ะ
ผักแป้น ผักแป้นก็มีนะค่ะ ผักแป้นขายเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ผักแป้นค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาอะไร
เป็นแม่ค้าแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ย ต้นบักฮุ่งด้วยนี่ เอาไปกินได้ปะ
ได้
เพราะมันสุก บักฮุ่งสิสุกแล้วก็เลยเอาไปกินกัน
ก็น้องโตก็เอาไปที่เห็นอยู่ใน
อันนี้กะเพรา
เมื่อวานนี้
อันนี้บักพริก
โอ้โห ใบเตยเขาก็มี อันนี้ผักอะไร มะเขือเปราะ มะเขือ
มะเขือ ยาว มะเขือเจ้าพระยา ที่แกงเขียวหวาน
หรอ
นี่ใบเตย บอกให้มันชมสวน แต่ว่ามันขี้เกียจอาบน้ำ ไอ้เปล่า ไอ้เปล่ามันไม่รังเกียจอาบน้ำ แต่ว่าไอ้เขี้ยวกบมันบอกว่าอาทิตย์ละครั้งผิวมันบอบบาง
ปลูกกันเลยค่ะ ที่ปลูกไม่มีปลูก
จ้ะ โอ้ ผักอันนี้เอามาอันฮ้อนลิ้นเนาะ
ให้ปลูกตรงไหนดีวะเนี่ย
ผักขาด เออ รวมผักอีสานค่ะตอนนี้ รวมผักอีสานมากมายเลยค่ะ ผัก โอ้
ผักบุ้งก็
อันนี้กับผักไก่คะน้าค่ะ
โอ้โห
กะเพรา
ไข่ใบมะกรูดเต็มเลย
กะเพรา ต้องเอาอ่างน้ำแบบอีสานมาเทอาบน้ำปัวปลาปัวปลาอยู่นี่น้ำโดน แบบว่าอาบแล้วก็ให้มันเข้าสวน ตรงมุมนั่น
ต้นใหญ่ๆ
แอ่งน่ะ เพราะว่าข้างในมันฮ้อนดิ อาบแบบบ้านเฮาอะ
พูดได้เบี้ยวบักฮุงพูด
เบี้ยบักฮุงก็มีเห็นบ่ อันนี้มันบักอีหยังมันน่ะเป็นขน
แตงไทย
แตงไทยปะ ป้า เป็นตากินแซ่บแท้ เอามัน
เลี้ยงเพื่อจะให้มันออกดอกลูกเร็วไง ก็เลยเลี้ยงไว้ในห้อง
เออ ผักพายก็มีต้นนี่มันใหญ่ มันสูญพันธุ์เด้อ
มีอยู่ต้นเดียว
นั่นแหละ อย่าใส่มันสูญพันธุ์
อันนั้นอะไรอ่ะ
มันได้หลายๆ ผักคันจองอีสานเอิ้นผักพาย แต่ว่าแซ่บ มันขม เป็นยานำ นี่ผัก มีมะละกอนะคะ แขกดำ ใครสั่งได้สั่งเลยค่ะ
กินน้ำอะไร
อันนี้มันต้นหยังต้นเนี่ย เนี่ย มึงช้ำอยู่นี่ เคี้ยวข้าวงอติ แม่นบ่
ไหน
เนี่ย
อันนี้มันอะไร
ขจร
อ๋อ ดอกขจรค่ะ ดอกขจรผัดอร่อย ดอกขจรผัดอร่อย
อันนี้ดอกแค